สวัสดีค่ะ กำลังทำงานอยู่ จนจะเสร็จแล้วคงจะได้เห็นกัน คือกำลังทำเรื่องวันบูชาเทพ เพราะเรา รู้จักเทพ รู้แต่องค์นั้นองค์นี้ แต่เราก็ไม่เคยรู้ว่าวันสำคัญของเขามีอะไร เรารู้แต่ที่วัดแขก แห่พระแม่ หรือวันของ พระพิฆเนศ เราก็นั่งเถียงกันว่า พระพิฆเนศนั้นขึ้นหรือแรม ขึ้นสี่ค่ำหรือแรมสี่ค่ำเดือน10ต้องมาอธิบายในนี้ว่า พระคเนศนั้น ถ้าเผื่อว่าวันคเนศจตุรถิ จะต้องเป็นวันขึ้นสี่ค่ำแต่แรมสี่ค่ำของทุกเดือน เป็นวันบูชาพระคเนศได้เหมือนกันคือบูชาปกติ กับวันมีงาน วันนี้เขายังชั่วหรือยัง แต่การที่รู้ว่า บางอย่าง ที่มันให้ทุกข์ แต่ถ้าเรารู้จักมองมัน อย่างเป็นบทเรียน มันก็สามารถนำบทเรียนนั้น มาใช้ได้ แต่ที่บอกแล้วว่า คุณได้เริ่มรู้จักทุกข์ สุขกันมานานรื่นเริงกันมานาน วันนี้นั่งจ่อย ถูกกักตัว แล้วก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ ข้อสำคัญบางคน ซึ่งคนไทยก็เป็นห่วง อันนี้ดีกว่าที่จะให้รัฐบาลห่วง เราห่วงกันเอง คนไทยทั้งประเทศไม่เคยเลย ที่จะสามัคคีกันถึงขนาดนี้ เราห่วงกันไปหมดว่าใครจะมีกินไหม ใครจะเจ็บจะไข้จะป่วยอะไร ใครมีเงินเท่าไหร่เอาออกมาหาอาหารแจกกัน หาอาหารเลี้ยงดูกัน คุณได้ปลูกเมล็ดพืช แห่งความรัก แห่งความดีขึ้นแล้ว เมล็ดพืชแห่งความดีงามนี้ ปลูก บนความทุกข์ และงอกงามดีซะด้วย จะนึกว่าทุกข์จะไม่ดี บางอย่างมันให้ความดีที่เรา ไม่รู้สึก คุณเริ่มเข้าใจแล้ว ถ้าถามว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร คนมาที่นี่ ถูกที่ฉันถามเนี่ย นิ่งทำตาปริบๆ พุทธเจ้าตรัสรู้ แต่รู้อะไรก่อนก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าท่านรู้ทั้งหมด ท่านค่อยๆ มันประการแรกเลยที่ท่านตรัสรู้เรื่องอะไร รู้กันแล้วล่ะ ดิฉันบอกหลายครั้ง พระพุทธเจ้าไม่ได้รับสั่งภาษาบาลี บาลีภาษาทางใต้ของอินเดีย แต่ท่านอยู่ทางตอนค่อนไปทางเหนือ ทางเหนือจะใช้ภาษาสันสกฤต เพราะฉะนั้นตำราที่ดิฉันนั่งวางอยู่นี่ จึงต้องแปลจากสันสกฤต เพราะเป็นตำรา ส่วนภาคเหนือ ซึ่งนับถือเทพ มาจากอารยัน ซึ่งใช้สันสกฤตเหมือนกัน คราวนี้เราย้อนมาว่า พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อะไร อย่างแรกเลย ที่ฉันบอกไว้แล้วไง ท่านออกบวชด้วยทุกข์ เชื่อไหมคะเจ้าชายองค์ ออกบวช ด้วยความที่อยากจะทรงทราบว่าทุกข์คืออะไร ใบล่าในจอมศาสดาว่า ถ้าต้องไม่ใช่ทุกข์อย่างเราธรรมดา ทุกข์แค่โควิดนี่หรอก ท่านต้องทุกข์อะไร สูงสุดถึงสละตำแหน่งเจ้าชาย ออกไปบวช ไว้พูดกันทีแล้ว วันนี้คุณรู้แล้วก็แล้วกันว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คืออริยสัจสี่ สัจจะ อันทำให้คนเป็นอริยะเจริญ คนเราต้องรู้ทุกข์ อย่างที่คุณรู้อยู่ แต่ก่อนไม่ค่อยรู้ว่าทุกข์หนัก มันเป็นอย่างไร ตอนนี้ บางคนทุกข์ตัวเองไม่มีจะกิน ยังไม่เท่าไหร่ ลูกตาแป๋วๆที่นั่งมอง ไม่มีเงินจะเลี้ยงลูก ไม่มีเงินถ้าลูกไปโรงเรียนจะทำยังไง การกินเป็นเรื่องใหญ่ เชื่อไหมพ่อแม่บางคนเนี่ยที่ออกมาออกรายการ ต้มข้าวต้มเอาเนื้อก็ต้มเยอะๆให้ลูก ตัวเองกินแต่น้ำ พอลูกถามกินได้กินได้อิ่มไหมลูกกินข้าวเลย ทำอย่างไร นี่คือทุกข์อันยิ่งใหญ่ในขณะนี้ เมื่อมาเป็นทุกข์นั่งอยู่เฉยๆทำไม หาความรู้จากทุกข์นั้น มีทุกข์แล้วหาความรู้จากมันว่ามันเกิดจากอะไร คุณตอนนี้คุณรู้อัน เกิดจาก โรค ถ้าท่านบอกละอโรคาปรมาลาภา แต่ที่ฉันบอกถ้าบอกว่า อลาภาก็ปรมาโลคาเหมือนกัน <laughs> คือความไม่มีลาภก็เป็นโรคอันประเสริฐเหมือนกัน เวลานี้เรา มีทั้งโรค มีทั้งไม่มีลาภ นั่นคือสาเหตุ และถามตัวเอง จริงๆวันนี้คุณไม่ต้องมีสัตยะต่อใคร มีสัตยะต่อตัวเองสูงสุด เราออมไม่มั่งหรือเปล่า เราพอมีบ้างไหม ที่ผ่านมาเราใช้อะไรเกินไปหรือเปล่าคุณนั่งมองดูเถอะ บางคนเสื้อผ้าไม่ต้องซื้ออีก3 ปีก็ยังมีใส่ เราทำตามที่พระพุทธเจ้าบอกไหม ว่า ถ้าหากินได้ ส่วนหนึ่ง ต้องเก็บออมไว้ ซึ่งอาจจะมาใช้ได้คราวนี้แต่บางคนไปอีกแล้วนะ บอกหาได้ มันก็พอมีพอใช้ มันจะเอาที่ไหนออม ก็ถามตัวเองดู มันจะได้รู้สมุทัยของตัวเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดคราวนี้ มันมีอะไรบ้างที่เรายังบกยังพร่องเห็นไหมบกพร่องเรายังพร่องเรายังสูญเสียไป อย่านั่งเฉยๆอย่ามัวแต่นั่งคิดโทษนั่นโทษนี่โทษโน่นไปเอาจากนั่นเอาจากนี่จากนั่น analyze ตัวเอง อย่างสัตย์จริง เพื่อ ไม่ใช่ใครเพื่อตัวเอง ในวันที่หลังโควิดแล้ว คุณจะเริ่มมีกำลังใจจะต้องหากินจะต้องเก็บถ้ามันมีอย่างโน้นอย่างนี้ฉันจะได้มี นั่นคือส่วนที่ทุกข์มันทำให้คุณรู้จักมอง ส่วนบกพร่อง ของตัวเอง นี่คือสมุทัย และ ตอนนี้คุณกำลังเข้าถึง นิโรธ ทางดับทุกข์พระพุทธเจ้าสอน8ทางนะคุณเอาทางเดียว หลังโควิด คุณจะทำอะไร ถ้าหากินขนาดนี้ เราจะหากินทางไหน มันจะให้ผลมากที่สุด แล้วควรทำอะไรอย่านั่งเฉยๆ ควรคิดควรวางแผนว่า หลังโควิดเขาเปิดให้นี่ จะทำอะไร เพื่อให้ผลตอบแทนที่เข้ามาในครอบครัว เร็วที่สุด อย่าลืม ต้องเก็บออมค่อยๆออม การออมไม่ได้ออมหนึ่งคุณจะต้องเก็บไปทีละร้อยทีละพัน เชื่อไหมคะก็กระปุกเด็ก ออมสินธนาคารนักธนาคารรวยด้วยเงินเด็กฝากนะคะ เด็กไปทุบ ไอ้หมูที่นั่นก็มี แล้วเอาเงินฝาก เพราะฉะนั้น วันนี้เศษสตังค์ที่คุณล่วงหาย5 บาทก็เฉย วันนี้กลับมาบ้านเศษสตังค์ในกระเป๋าเยอะหากระปุก ใส่ไป เชื่อดิฉันนะคะ เหรียญ5เหรียญ10นั่นรวมกันเดี๋ยวเดียวได้100นะคะ ลองดู เริ่มรู้จักเก็บออม ดิฉันเวลาใครมาหาจะบอกเสมอ เอาเงินมาทำบุญอะไรบอกยายขอ100ก็ยื่นให้บอกไม่ใช่ ใบละ100นี่หนูพับให้เล็ก เสียบไว้หลังบัตร ประชาชนก็ได้ เสียบแล้วลืมเลย เพราะ100นั่นเผื่อคุณไปที่ใดแล้วลืมกระเป๋าเงินหรืออะไรก็ตามหรือเข้าตาจน ใบละ100นั่นแหละดึงออกมาใช้ได้ ดิฉันก็บอกเขาว่าเงิน100นี่ไม่ใช่ของหนูนะของคุณยายนะ เพราะฉะนั้นหนูหยิบเงิน100นี่ไปใช้ พอคุณได้เงิน100ขึ้นมาคุณต้องพับคืนเงินของคุณยายเขายืมมาใช้ เอาพับคืน คุณจะมีเงินติดตัวอยู่น้อย100 บาท ถ้าใครเงินเดือนเยอะดิฉันก็ขอ1,000เมื่อไหร่เข้าตาจนไอ้เงินที่คุณเก็บซ่อนไว้ ดึงออกมาใช้ แต่เมื่อไหร่คุณมีคุณต้องเอาคืนคุณยายเหน็บซ่อนไว้อย่างเก่า คุณจะไม่มีวันจนมุม นี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคตอนนี้ไม่ต้องไปนึกถึงอย่างอื่น นึกถึงทางเดินแห่งชีวิต ที่เราจะกำจัดทุกข์ทั้งหมดออกไปได้ ทำอย่างไร อย่าดูด้านเฉยๆคิดช่องทางมี ปัญหาก่อให้เกิดปัญญา ปัญหาไม่ใช่ก่อให้เกิดอุปสรรคแล้วคุณก็ติดแงกอยู่กับอุปสรรคนั้น ใช้ไม่ได้ จงเอาอุปสรรคขึ้นมาเป็นตัวตั้งมานั่งมอง แยกแยะรายละเอียด ด้วยปัญญาของเราไม่ต้องไปพึ่งใคร พึ่งใครก็ไม่เหมือนกับพึ่งตัวเราเอง ทำอย่างไร จะให้ดีที่สุดหลังจากนี้เป็นต้นไป อันนี้เรียกว่า คุณรู้จักอริยสัจสี่ ธรรมบทแรกของพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้ในวันวิสาขะนั่นแหละ คุณไปงานวันวิสาขะ ไหว้พระ ถามว่ารู้ไหมว่าวันนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรก็ไม่รู้วันนี้รู้จัก อย่างที่ดิฉันบอก วันนี้คุณรู้จักเมตตากรุณาเมตตาคือเห็นใครหัวใจคุณคนที่พอมีแบ่งปันคุณแบ่งปันออกไปไม่ใช่ก็คุณเริ่มรู้จักคำว่าเอื้ออาทรเอื้อก็ให้กับคนอื่นอาทรคือระลึกถึงคนอื่นก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีจะกินนั่นคืออาทร เอื้อคือให้ คราวนี้คุณรู้แล้วนะเหมือนที่คุณยายสอน รักโดยไม่มีเงื่อนไขเป็นยังไง คุณกำลังทำกันอยู่ทุกคนทุกวัน โดยลืมคำที่คุณยายบอกว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไข Love to give but not take ให้ คุณเคยหวังไหมเวลาไปยื่นแจกของ จะได้อะไร คุณตอนนั้นไม่นึกแม้ทั้งบุญนะคะ บุญกุศลคุณก็ไม่นึกจะได้หรือไม่ได้ไม่สนรู้แต่ว่า ฉันเอาของไปแจก แล้วมีสุข เห็นเขายิ้ม ตัวเองนั่นแหละยิ้มมากกว่ามีความสุข เขาก็ยังชั่ว รุ่งขึ้นอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวเรามีไอ้นี่ไอ้นั่นเอาไปแบ่งให้บ้านนู้นมั่งไปร่วมกันตรงนี้ชวนเพื่อนมา คุณลืมจนกระทั่งว่า บางคนเนาะก็บอกระวังนะห่างๆเชื่อไหมคุณลืมจนกระทั่งจะติดโควิด คุณรีบยื่นเดินเอาถึงใกล้ๆคุณลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รู้แต่เพียงว่า เมตตาและกรุณาให้ คุณยิ้ม คุณมีมุทิตา ไม่เห็นเขามีความสุข เขามีความสุขมีของ ถือของกลับไป นั่นคือคุณไม่มีเงื่อนไข คุณไม่เอาบุญไม่เอากุศลอะไรทั้งสิ้น คุณเอาอย่างเดียวให้เขามีความสุขเท่านั้นเอง นั่นคือรักโดยไม่มีเงื่อนไข เข้าสู่บรมวิหารสี่ พรหมออกเสียงบรม พรหมวิหารวิหารแปลว่าที่อยู่ไม่ใช่เรื่องของพระพรหม คำว่าบรมอะ หรือพระพรหมนี่ก็เถอะแปลว่าแสงสว่างอันเจิดจ้า แสงที่เราเห็นในท้องฟ้าแล้วสว่างวาบนั่นแหละค่ะ เป็นแสงของบรมมาวันหลังเราก็คุยกันนะเพราะแสงสว่างอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ คุณไม่ได้สังเกตว่าแสงสว่างนั้นเกิดในหัวใจคุณ มันสว่างวาบขึ้นมา ดีใจ ให้เขาแต่ดีใจ ไม่ใช่รับและดีใจเดี๋ยวนี้คุณให้แล้วคุณดีใจแสงสว่างอุบัติวาบขึ้นมานั่นคือแสงของพรหม คุณได้รับแสงของพรหมแบบ เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขานั้นก็คือ บางที่ คนตาย แล้วก็ ต้องตายนะ สลด แต่ไม่รู้จะทำไง นั่นแหละก็อุเบกขา อุเบกขาต่างกับขันตินะคะ ขันติเนี่ยรู้เกิดอารมณ์ อย่างบอกขันติแล้วจะขันแตกรู้และเกิดอารมณ์เขาถึงได้บอกอ่ะถ้าขันติต้องมีอดทนกับอดกลั้น อดทนคือรู้และจะอดทนเอาไว้อดกลั้นคือไม่ให้ออกทางวาจากรรมและกายกรรม ถ้าอดกลั้น ไม่ออกวาจาและไม่ออกกายกรรม อัดเอาไว้ในใจ นั่นคือขันติ แต่อุเบกขานั้น รู้ ตาย เสียใจจังตายอีกแล้วเนาะกลับมาตาย นั่นคือ อุเบกขารู้และวางเสีย เราทำอะไรไม่ได้ ทำได้มากแบบนี้ไม่ได้ รู้ว่าคนออกจากบ้าน เด็กสองคนเดินไป เพื่อจะไปพัทยา รู้ว่าพัทยาเขามีอาหารแจก รู้เท่านั้น ตั้งหน้าตั้งตาสองคนพี่น้องชวนเดิน จนนักข่าวรู้ก็ต้องรีบตามไปคุณก็นั่งดูอยู่ที่บ้านหัวใจก็สั่นเจอไหมวะเจอไหมวะพอเจอเด็กสองคน แล้วนักข่าวก็เอาไปส่งพัทยาเอาไปฝากมีที่กี่คุณ โล่งใจไปคนนะไอ้เด็กสองคนพี่น้อง มีที่นอนเพราะทางนู้นเขาจะรับรองหาที่นอนให้ แล้วก็มีที่กินแล้วไม่อดแล้วนั่นแหละ คุณมีอุเบกขารู้แต่ไม่รู้จะทำเก็บเอาไว้ เบรกตัวเองไว้เพื่อจะไปเมตตากรุณาต่อไป ตรงนั้นโล่งใจกับอื่นทำ ซึ่งจะเห็นว่าขันติเกิด ขึ้นขึ้นก็เรียกของขึ้น อุเบกขารู้แล้ว แล้วก็ต้องวาง รู้นะคะมันจะเกิด วางเสีย นั่นคืออุเบกขา แต่ต่างกันกับอนัตตาด้วยค่ะ พอภาวะของจิตเข้าสู่อนัตตาเราทำไม่ได้ เหรอ อะไรมันก็เป็นตถตามันก็เป็นอย่างนั้น คนจะอด ไม่มีอารมณ์ เป็น อะไรมันก็ตถตามันเกิดเรื่องเกิดดังนี้ขึ้นจึงต้องเป็นดังนี้เกิดโควิดขึ้นคนต้องเจ็บต้องตายอย่างนี้ อนัตตาอย่าว่านะครับ ที่ว่าเข้าสู่อนัตตานั้นเข้ายังไงแต่ท้ายสุด คุณวางเมื่อไหร่ คุณจะเป็นเอกบุรุษเอกสตรีเติมไม่เอก คือว่างทันที นั่นเป็นธรรมะข้อสูงสุดเราไม่พูดกัน เราเอาแค่แสงสว่างอันเจิดจ้าแห่งบรมะ ได้เกิดขึ้นในหัวใจคุณ และ มันแปลกค่ะ สิ่งราวนี้ เมื่อเกิดขึ้นณบัดนี้ ทางพระบอกว่าเมล็ดแห่งธรรม เพาะลงที่ใด และงอกขึ้นแล้ว มันจะอยู่คงทนไป100 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ ธรรมะที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่คุณมีทุกข์นี้ ไปทำให้หัวใจคุณเป็นเนื้อนาบุญเห็นไหมก็ใช้คำเดียว เป็นเนื้อนาบุญที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะงอกงามในหัวใจคุณ แม้แต่หลังจากนี้ พืชพันธุ์แห่งความดีงามจะไม่เคยตายไปจากหัวใจคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุตส่าห์ฟังคุณยายขอบคุณค่ะ